บริษัทไทย Honda เปิดตัวรถจักรยานยนต์ เอ ที สอง รุ่น New Honda Forza สามร้อยห้าสิบ และ Honda Scoopy Hello Kitty Limited Edition New Honda Forza สามร้อยห้าสิบ มาพร้อมดีไซน์พรีเมียมสปอร์ตในคอนเซปต์ Beyond the Exceptional เหนือกว่าทุกความเป็นที่สุด ด้วยจอแสดงผล ที เอฟ ที ใหม่ขนาด ห้า นิ้ว แสดงผลทุกข้อมูลการขับขี่ได้ครบถ้วนชัดเจน รวมถึงการแสดงผลระบบ เอช เอส ที ซี Honda Selectable Torque Control ระบบตรวจจับและควบคุมล้อหน้าล้อหลังให้สัมพันธ์กันป้องกันรถเสียการทรงตัว พร้อมเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Honda RoadSync เทคโนโลยีจาก Honda ที่ควบคุมการทำงานด้วยเสียง โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ในการรับสายโทรเข้าโทรออก ระบบนำทาง แอปพลิเคชันเพลง และประวัติการเดินทาง พร้อมควบคุมผ่านปุ่มคอนโทรลเลอร์ดีไซน์ใหม่ New Honda Forza สามร้อยห้าสิบ มาพร้อมกระจกบังลมหน้าระบบไฟฟ้าที่ปรับความสูงได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร พร้อม Large U-Box กล่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ที่ใส่หมวกนิรภัยได้ สอง ใบ พร้อมไฟส่องสว่างแบบ แอล อี ดี ขุมพลังของ New Honda Forza สามร้อยห้าสิบ คือเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus สี่ วาล์ว สามร้อยสามสิบ ซีซี ให้สมรรถนะที่แรงขึ้นลื่นขึ้น พร้อมหยุดรถได้อย่างมั่นใจด้วยระบบเบรก เอ บี เอส ที่มาพร้อมจานเบรกขนาดใหญ่ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง รวมถึงช็อคอัพหลังที่ปรับ preload ได้ ห้า ระดับ รองรับการใช้งานได้ทุกสภาพถนน New Honda Forza สามร้อยห้าสิบ รุ่น RoadSync มีวางจำหน่ายทั้งหมด สี่ สี ได้แก่สีแดงดำใหม่ Sunstorm Red สีขาวดำใหม่ Stellar White สีเทาดำ Meteor Grey และสีดำ Cosmic Black โดยเปิดราคาแนะนำที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน บาท นอกจากนี้ Honda ยังได้นำเสนอ Special Edition จากสำนักแต่ง เอช ทู ซี by Honda ที่ออกแบบเพื่อตอบโจทย์คนที่ชื่นชอบรถสไตล์ทัวริงในคอนเซปต์ The Journey to Beyond ด้วยอุปกรณ์ตกแต่งดีไซน์พิเศษ ผลิตจำนวนจำกัดเพียง สามร้อยห้าสิบ คัน ราคาแนะนำที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท โดยทั้งสองรุ่นเริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคมเป็นต้นไป หรือจองผ่านช่องทางออนไลน์ได้ตั้งแต่วันที่ แปด สิงหาคมถึง สามสิบ กันยายน ภายในงานยังเปิดตัว Honda Scoopy Hello Kitty Limited Edition ซึ่งมาพร้อมคอนเซปต์ Hello Iconic Friend สองความสุดที่ไม่หยุดคิ้ว โดยนำเอาคาแรคเตอร์อย่าง Hello Kitty มา collab กับมอเตอร์ไซค์ Honda Scoopy เติมความสนุกด้วยการเพิ่มเฉดสีแดงลงบนตัวรถสีขาว ผสานความน่ารักด้วยโบของ Hello Kitty และเพิ่มความโดดเด่นด้วยโลโก้สามมิติ พร้อมเสริมความพิเศษด้วยโลโก้ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี พร้อมระบุ Serial Number เสริมความ limited ให้เหล่าสาวก Hello Kitty อีกด้วย Honda Scoopy Hello Kitty Limited Edition ผลิตและวางจำหน่ายเพียง สองพัน คันเท่านั้น ในราคาแนะนำ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท โดยมาพร้อมกับ Premium Box Set สำหรับแฟน Hello Kitty ได้แก่ เซตกุญแจรีโมทอัจฉริยะในเคสสุดน่ารักจาก Scoopy Hello Kitty รวมถึงหมวกกันน็อก Hello Kitty Helmet และผ้าพันคอลาย Hello Kitty เริ่มวางจำหน่ายวันที่ สิบห้า สิงหาคม เป็นต้นไป นอกจากนี้ไทย Honda ยังเปิดตัวผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างรถแฟลชจาก Washing Lab ซึ่งเป็นน้ำยาล้างรถสูตรผสมแว็กที่ทดลองและสร้างสรรค์ขึ้นจากผู้เชี่ยวชาญด้านรถจักรยานยนต์ตัวจริง โดยพร้อมวางจำหน่ายเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปที่ Honda Wing Center ทั่วประเทศ